สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมก็เอารถมาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผมนะฮะ
Okay.
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับแม่ชื่ออย่างครับผม
จันแก้วปัญญาเจ้า
อ๋อครับผมพ่อชื่อ
สมศักดิ์ปัญญาครับ
พ่อชักปัญญาเนาะครับผม นี่แม่
แม่ล้อมปิมแปงเจ้า
อ๋อแม่รับดินแปลงนะครับเนาะโอเคนะครับ มาเป็นอย่างก็สักขีพยานก็รับรถเนาะครับเนาะ
เจ้า มาเป็นพยานเจ้า
นะครับ
มาเป็นพยานรับรถใหม่
พยานรับรถวันนี้
ครับ
สวยงามมาก
รถ
เออรถงามขนาด
นะครับรถงามก็ครับแม่แก้วครับผม
เจ้ารถงาม
งาม
งามเจ้า
งามเจ้างามขนาด
งามนะครับเนาะ ยกนิ้วให้หน่อยครับผมรถงามเนาะ
ซื้อละคุ้มค่าเจ้ารถคันนี้นะ
คุ้มค่า
งามขนาด
ครับผมนี่นะครับผมเป็นรถ มาสด้า BT50 นะครับผมนะฮะ ส่วนรุ่นโปรนะครับปี 2013 นะครับผม ตอนนี้ก็รถสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมรถบ่เคยทำสีนะฮะ บ่เคยชนนักที่ความจมหน้ามาเลยนะครับผมไม้อยู่ที่ตัวใดครับ
สี่หมื่น
40,000เนาะ
40,000 กว่าโลเนาะ
40,000กว่าโล
ครับผม
40,000กว่าโล
ครับตอนนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถมือสองสภาพสวย
สภาพใหม่สภาพงาม สภาพสวยเจ้า
นะฮะ ซื้อจากเต้นเนี่ยครับผมเต้นเนี่ยครับ
เป็นก็บี
BA คาเซเวตพะเยาเจ้า
เออแม่นน่ะแม่นน่ะ
ไอ ครับผมร้านเขาบริการดีก็ครับ
โอ้ดีมากๆเลยครับ
บริการดีมากเจ้า
ยกนิ้วให้ผมกำแล้ว
บริการเยี่ยมเลยบริการเยี่ยมเลยเจ้า
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะครับเนาะไปขายเป็นได้ป่ะครับผม
โอ้ดีดีเยี่ยมเยี่ยม
ขายขายอู้ม่วนเจ้าอู้ดี
ไปขายโอ้ดีบริการ
ปรึกษา
เจ้า
ดี
บริการดีนะครับเนาะให้คำปรึกษาดีก็ครับ
บริการดีเจ้า ให้คำปรึกษาดีมากเจ้า
ดีมากดีมาก
รถกันนี่นะครับก็เรารับประกันให้เลยนะครับผม
3 ปีครับ
3 ปีไหมครับ
แม่นแม่น
เจ้า
โอ้โหมีใบรับประกันให้พร้อมนะครับเนาะ
ก็
Okay.
ครับผมก็ดีใจด้วยนะครับก็วันนี้ได้เลิกรับรถนะครับ วันนี้ก็ขออวยพรนะครับ ผมให้ครอบครัวแม่แก้วซักนะครับผม นะครับ รวยๆเฮงๆนะครับผม
ถึงวันที่หนึ่งเนาะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับวันพุธนี้นะครับผม
โชคดีเช่นกัน
ขาย
ครับผมครับผมครับครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากไว้ตัวนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับ คนที่สนใจอยากจะได้รถมือสองนะครับ
ใจ แม่น
มาที่ไหนนะครับผมชีวิตนะครับ
บีเอคาสวิตแม่นน่ะ
BA คาเซเวตพะเยาเจ้า
เดี๋ยว
โอเคนะครับผมร้านนี้
สวยๆงามๆเยอะแยะเลย
บริการเป็นได้พอครับกันเอง
บริการดีเจ้า
การเยี่ยม
นะครับเนาะ
บริการกันเองเจ้า
เยี่ยมกันเอง
ครับ5 ปีนะครับผมถ้ารถปี18ขึ้นไปรับประกัน5 ปี
5 ปีแม่นน่ะ ไปกับ5 ปี
ครับผมจะได้ความยินดีให้กับมันครอบครัวแม่แก้วตัวนะครับเนาะขอให้ได้รถดีๆไปใช่ก็ถ้ามีปัญหาอย่างก็ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการหลังการขายนะครับผมครับผม นะฮะ กดไลค์ผมกันเนาะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน